สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูการ เรียงของ นะครับ ว่าเขาเรียงกันยังไงครับ ตอนนี้อยู่ ตลาดไทย นะครับ เป็นผลไม้รวมนะครับ ใส่สูงเปิดท้าย แล้วก็วิ่งตามเวลาด้วย อาชีพที่ อันตรายที่สุด อาชีพหนึ่ง กว่าจะได้เงินเขาแต่ละบาทครับ เป็นกำลังใจให้กันครับพี่น้องชาวรถกระบะบรรทุกหนัก วันนี้ก็วิ่งไปลงอุบลนะครับ ถึงก่อนเช้าด้วย โอ้โห หลายคนก็อยากทำอาชีพนี้นะครับ เพราะว่ามันได้เงินดี แต่ว่าบางคนออกมาก็ไม่มีงานวิ่งนะครับ ปล่อยยึดไปก็หลายคันตกงาน สู้ๆครับ เป็นกำลังใจให้ครับ ผมก็เคยผ่านจุดนั้นมาก่อนครับ ทุกวันนี้ก็นอนรองานเหมือนกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวขอหยุด คลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ